กระถางรักโลกของออนค่ะพี่ฮอนจะช่วยให้บ้านของออนเนี่ยสวยสวยแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่มีกระถางไง
อ่า
ที่ไปเสียตังค์มามันยังไม่โดนกระถาง
อ่าแล้วยังไงต่ออ่ะ
นี่เลยค่ะ
คุ้นคุ้น
อิฐบล็อกที่บ้านพี่ฮอน
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนี่คือทิ้งไว้อยู่ข้างบ้าน
ก็ของข้างบ้านพี่ฮอนนะคะพี่ฮอ้นคะคอนเซปต์วันนี้คือเราจะไม่ให้เสียตังค์สักบาทจากกระเป๋าออน
โอ ย อ่ะมาทำไงบอกมาสิ
นี่เลยค่ะอิฐ
ค่ะ
อย่าไปขโมยข้างบ้านนะคะได้แค่บ้านพี่ฮอนหลังเดียวหลังอื่นเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่อง
<laughs> ได้เลย
เราก็เอาอิฐค่ะเสร็จแล้วก็มากั้นเทปกั้นเนาะเทปกั้นลายก็เลือกเอาว่าอยากได้เทปแบบไหน
อ๋ออยากได้
อยากได้ชิคชิคคุกคุกก็เฉียงไปเอียงไปเสร็จแล้วก็เสียคลิกทาสีได้เลยแล้วแต่ชอบ
ลวดลายยังไง ขอคิดก่อน อ่ะงั้นตัวเองคิดก่อน
ได้ค่ะ อ่ะกั้นลายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการทาสี
ค่ะ
แต่ว่า
พี่ฮอนเตรียมช็อปกันได้สีนี้
ห้ามใช้สีนี้ค่ะพี่ฮอน
เพราะ
แพง
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกอิฐพวกปูนพวกนี้มันจะดูดสีดูดความชื้นดูดน้ำดูดอะไรก็ไม่รู้ดูดเงินเรา
อ๋อ คือจริงๆอ่ะมันทาได้น้องออนแต่ว่ามันจะต้องใช้สีเยอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสีมันจะแบบมันจะโดนดูดมันจะโดนตัวเนี้ยแบบดูดซับเข้าไป
มันทาได้ ใช่ค่ะ ใช่แล้วบางทีสีที่เราได้อาจจะไม่ใช่สีที่ตรงกับหลอด
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราควรลงสีรองพื้น
ค่ะ
เหมือนที่เวลาทำบ้านเขาต้องทาสีรองพื้นปูนเก่ารองพื้นปูนใหม่แต่ถ้าเราไม่มีเราก็หยิบอะไรที่ใกล้มือที่ในบ้านพี่ฮอนมี
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> สีอะคริลิกทาบ้านค่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
สีขาว
สีขาว
ลงไปรองพื้นไปก่อน
อืม
สีที่ได้ก็จะได้ตรงกับสีของหลอดสีที่เราเห็นแบบนี้ไม่เพี้ยน
อืม ใช้แล้วก็ไม่เปลืองด้วย
ถูกค่ะ
ค่ะอ่ะจัดไปค่ะน้อง
เสร็จเรียบร้อยค่ะหลังจากที่สีขาวแห้งสนิทกิ้งกุ้งเขาบอกมาไม่รู้เหมือนกันว่ากิ้งกุ้งกับกุ้งกิ้งมันเป็นยังไง
สีแห้งกิ้งกุ้งเป็นไงน้อง
ไม่แน่ใจค่ะแต่ตอนนี้มันแห้งมากบอกแล้วว่าพวก
ฮะ อ๋อสีมันดูด
อิฐมันดูด
ใช่นี่
อิฐมันดูดดีจริงๆต่อไปถึงขั้นตอนการลงสีสันต่อแล้ว
อ๋อพี่ของพี่ฮอนแห้งแล้ว
ปัดฝุ่นเสร็จเหมือนกัน
นี่
นี่ค่ะ
งามแงะ
งามงด พี่ฮอนงามแงะเหรอคะ
งามแงะค่ะงามแงะ
อันนี้งามงดค่ะเดี๋ยวเรามาแกะ
แล้วยังไงต่อปลูกต้นไม้
เทปก่อน
อ่ะได้
แกะเทปก่อน เทคนิคการแกะเทปอย่าลืม
เหมือนเดิมค่ะ
ดึงเฉียง 45 องศาให้เส้นคมกริบ นี่ค่ะ
นี
และเดี๋ยว่เราจะ
ทำอะไรต่อ
ต้องมีคนหนึ่งค่ะพี่ฮอนเดี๋ยวเราเล็งก่อนว่าเราจะเอากระถางไปเรียงลักษณะไหนแล้วเราจะได้ปลูกต้นไม้ให้เข้าแพทเทิร์น
ได้เลย น่ารักมากอ่ะน้องออนน่ารักอ่ะ
โอเคปะ พี่ฮอนมาเขินนะ สวยรู้ตัวแต่ไม่ต้องชมแบบนี้ก็ได้
พี่หมายถึงกระถาง ไม่ได้หมายถึงน้อง
ไปค่ะ กระถางก็สวยค่ะพี่ฮอนสวยมากด้วย
น่ารักสวยอ่ะ
ดีงามสิคะน้องทำไม่ขายไม่มีจำหน่ายแล้วก็ไม่ให้ค่ะทั้งหมดนี้จะต้องไปอยู่ที่บ้านออนค่ะพี่ฮอนแต่ถ้าพี่ฮอนอยากได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอิฐพวกนี้อยู่ข้างบ้านพี่ฮอนต้นไม้มีเหลือสีเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ไม่เอาไปแต่ว่ากระถางพวกนี้น้องคิดแล้วคอนเซปต์โยกย้ายขนถ่ายสะดวกมันจะไปอยู่ที่บ้านน้อง
ซื้อต่อ อืม โอ้มัน อยากได้ อ่ะ แต่พี่ก็ทำแล้วนี่
พี่ฮอนคะ ต้องฝึกฝน
ปลูกแบบนี้เริ่มต้นเราควรจะใส่ไอ้พวกแบบ พรวนดินหรือใส่พวกไอ้อะไรในนั้นนะ
เอาส้มกวนหน่อยไหมแล้วก็กักกระกักกัก
อ่ะนิดนึงนิดนึง
ใช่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 เติมผงเติมปุ๋ยอะไรให้มันนิดนึงตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เท้า
อ๋อรู้ค่ะรู้ไหมพี่ฮอนไม่ต้องบอกอ๋อรู้ของบ้านพี่ฮอนอยู่ตรงไหนอ๋อรู้หมด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นู่น
ใช่ไปเตรียมมาเลยไปเตรียมมาเลย
เดี๋ยวนะ เอ้ยพี่ฮอนมันสูงอะเดี๋ยว เอ้ยพี่ฮอนจะขนยังไงอะ
เอาแน่ๆ
กระถางรักโลกค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ออนดอนรักขโมยพี่ฮอน
ขอบคุณพี่ฮอนและน้องออนด้วยนะครับผมโอ้เอาเรื่องดีๆมาฝากพวกเราเสมอเลย
ค่ะ เราก็ไปทำตามได้ด้วยนะ
เออใช่
พี่ลิงรู้สึกไหมคะว่าวันนี้เนี่ยการที่เรามาเยี่ยมบ้านพี่จูเนี่ยนะ
ครับผม ครับ
คือนอกจากจะได้ไอเดียในการแต่งบ้านแล้วเนี่ยยังได้ฟังเจ้าของบ้านเปิดใจด้วยนะ
หลายอย่างนะครับคุณผู้ชมเราไปเจอเรื่องของเจ้าของบ้านแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ ถูก
บางบ้านมีความสุข happy ending ดีงามมาก
ใช่ค่ะ
บางบ้านมีแต่ความผิดหวังอย่างบ้านพี่จุเนี่ยเกิดความผิดหวังแล้วเอาความผิดหวังความผิดพลาดเนี้ย
ค่ะ อืม
เราลองเอามาเป็นประสบการณ์ของเราสอนเราแล้วเราจะได้ไม่เจออย่างพี่จุวันนี้ก็เอามาเล่ากัน
ถูกต้อง ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าจริงๆการสร้างบ้านเป็นงานศิลปะนะคะหลังจากเสียเงินเสียเวลาเสียใจไปแล้วเนี่ยที่ที่ดีที่สุดของคุณก็คือบ้านเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำเนาะ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะแหมวันนี้พี่ลิงดูหล่อเป็นพิเศษเลยนะคะขอบคุณชุดพี่ลิงด้วยนะคะจากแก๊ปค่ะแล้วหวานล่ะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ ดูสวยงามน่ารักมากสมวัย
จาก M&S นะคะ
ครับผม
แล้วกลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ My Home นะคะ รับรองเลยว่าเรามีไอเดียดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เพียบ ถ้าไม่เชื่อต้องเจอกับเราสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราสวยหล่อไปไหนกันต่อดีอะ
หาข้าวกินดีกว่าหิวมากเลยตอนนี้
ไป หิว
มาที่เดียวเที่ยว 2 งาน บ้านและสวนแฟร์ Mid-Year อมรินทร์ Baby and Kids Fair 27-31 กรกฎาคมนี้ไบเทคบางนา
Amarin Tiwi.